วันนี้เราจะมา ดู EP ที่ 30 ของ Doom Studio กันนะครับ Multiverse 30 ใครจะมาช่วยไททันทีวีกัน ไททันคาเมล่าแมนครับ ไททันคาเมล่าแมนร่างโกรธครับ โอ้โห โดนซัดยำยำเคาน์เตอร์ไททัน คือมันโกรธมากๆเลยนะร่างนี้คือโคตรโหดเลยนะ ของไททันคาเมล่าแมนเนี่ยร่างโกรธเนี่ย พัง ไททันทีวีแมนแบบ ไม่ไหวแล้วนะส่วนไททันคาเมล่าแมนแบบ คือแบบ สู้แบบ ไททันคาเมล่าแมนมาช่วยนะ ไททันทีวีแมนเอาดาบมา ปาดหัว เคาน์เตอร์ไททัน นั่นไงไททันทีวีแมน เอาหัวมันหลุดแล้วมัน ต่ออีกได้ ไททันคอกแมนจะมาไหมดูก่อน ในจักรวาล ในตอนนี้ไททันคอกแมนจะมาไหม เดี๋ยวเราก็จะไปดูคำพูดตอนหลังนะ ดับ เคาน์เตอร์ไททัน จิ้มแกนกลางเคาน์เตอร์ไททัน อะไรอะ ใครใช้ดาบจิ้มมา ไททันคอกแมนแน่เลย ไททันคอกแมน นั่นไง โคตรร่างใหม่โคตรเท่ มีปืนเหมือนเดิมนะ มีดาบด้วยนะ เดี๋ยวไปดูลักษณะตัวละครตอนหลังด้วยนะ ทำไงต่อเคาน์เตอร์ไททัน จะไปตีกับแต่เขาเนาะ บักเคาน์เตอร์ เดี๋ยวค่อยไปดูคำพูดทีหลัง จริงๆเปิดเสียงหน่อยก็ได้ เคาน์เตอร์ไททันจะหนี ไททันที่ ไททันคองแมนแบบ ว้าว What the อย่างนี้ บ้ากันไป ไอเจ๊ม่วง อย่าตาย
My master will make you pay.
อย่าตาย
You have no idea who you're messing with.
นี่มัน วิญญาณของครอบครัวนี่นะ ครอบครัวที่ตายไปแล้วเหล่านี้เลย กดไลค์ให้หนึ่งที ไอ้หมอนี่คงตายแล้ว ส่วนไททันทีวีแมนน่าจะชุบชีวิตกลับมาได้นะเพราะว่าเป็นการแค่หมดพลังเฉยๆแค่เติมพลังไป เปลี่ยน หัวก็ได้นะ เออใช้พลังคอกแมนรักษาก็ได้นี่ ไททัน เมล่าแมนก็ไม่ต้องรักษาก็ได้ เคาน์เตอร์ไททันยังมีลูกแก้วอยู่ คืออะไรลูกแก้ว ลูกแก้ว มันเปลี่ยนเป็นดาบเหรอ อะไรเนี่ย เน็ต เอาหยุดเฉย หยุดเวลาไหม <laughs> ไททันคอมแมนหยุดเวลา แล้วก็ทำลาย <laughs> ทิ้งไป ไททันทีวีโดนด้วยนะ โดนไปบางส่วน แต่ก็น่าจะไม่เจ็บอะไรแหละ ฟ้า <laughs> นี่ไททันทีวี เคยโดนเปลวไฟแล้วก็ดูดพลังไปแล้วแต่ก็โดนบางส่วน ไม่เจ็บนะ อย่างนี้ ทั้งเวลา ได้โล่กลับมาแล้ว ไททันคอกแมน กดไม่ <laughs> โอเค โอเคนะครับ ไททันคอกแมนร่างใหม่โคตรเท่ คือมันแค่ค้างนั่นแหละครับ คือมันเป็นแค่รอบเปิดตัว คือมันแหลกนะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำพูดของ หัวหน้าไอ้ทอยเล็ตกัน ว่ามันพูดว่าอะไร พักก่อน ไอ้ มันแปลยัง ไม่รู้ แต่ไม่ใช่ของ ไม่รู้รายละเอียดนะ กำแพงไททันรอดแล้ว ปาดคอแล้วก็ปาดคอนะ เราเชื่อไททันจะไม่ตาย นอกจากมันจะสลายไปแล้ว โอเค คือจิตวิญญาณของ ไอ้แมน ตัวนี้ ที่ใช้ทาง ไป ที่ไททันคอกนะ
Oh, what an epic fail.
โอ้ล้มเหลวครั้งใหญ่จริง จริง
I'm impressed.
ฉันประทับใจมาก
Now can you
คุณจะตายได้ไหม เรามีโลก ให้พิชิต
die? We've got an Earth to conquer.
ไททันคอกแมนต้อง ทะลุไป แต่มันก็ยังไม่ตายนะมันทนมากเลย จนกว่ามันจะสลายไปแล้ว มันจะตาย ตกใจสิ หายไปแล้ว ไม่น่าไปบ้านกัน ดูตัวละครด้วยนะ ตัวละครของไททันคอกแมนปืนเท่ขึ้นมาก น่าจะโหดขึ้นด้วยอ่ะ มีอันนี้ มีตรงกรงเล็บที่อัน อยู่ตรงหัว โอ้นาฬิกาเต็มเลย โอเค นี่
No, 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 no!
ไม่ ไม่ไม่ไม่
Counter! Activate your
เคาน์เตอร์เปิดใช้งาน อะไรนะ เล็งโหมดเหรอ ของคุณตอนนี้
rage mod now!
ไม่เปิด
Oh, it doesn't matter how many times you try.
ใช่ ไม่ว่าคุณจะลองกี่ครั้ง
The counter will always
เคาน์เตอร์ ก็อะไร
You try. The counter will
นี่ก็จะ
always.
ตกใจสิ เตรียมแทงไปแล้วนะ แล้วมันก็ค่อยๆจะสลายไป เป็นเวลาการเวลาที่โหดมากเลยอะ มีศัตรูไม่รู้ว่า โดนกำแพง ไม่กลัวแล้ว ศัตรูกลัว ยิง
My master will make you pay.
นายจะให้คุณจ่าย
You have no idea
คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังยุ่งอยู่กับใคร
who you're messing with.
คอกแมน หัวหน้าคอกแมน ก็เพิ่ม รักมือแมนด้วย มือแมนทุกตัว มีให้แปลย้อนกลับด้วยนะ แต่ผมแปลย้อนกลับไม่ได้เพราะไม่มีอัน ไททันทีวีไม่ไหวแล้ว คือแบบ คือปืนคือน่าจะโหดขึ้นแบบโหดขึ้นมากเลย โอเค ไททันทีวี สลายกลายเป็นผงผงไป เขาก็ยังอยู่ ส่วนก็ ไป ไททันไม่สนใจ ทำลายไปหมดเลย ส่วนไททันทีวีก็ นี่เสื่อมเครื่องยิงปืนเสื่อม น่าจะเป็น อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย ไททันทีวีพูดอะไร ก็ช่วยแปลให้หน่อยครับ แปลในคอมเมนต์นะครับ รักษาของไททัน เขาจะ แล้วก็บินไป แล้วนาฬิกาก็ยังพังอยู่ตรงนั้น โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ มีตัวเล็กออกมาอีกแล้วบนเคาน์เตอร์ไททัน โอ้โห นี่ เป็นเสียงเพลงลักษณะนี้นะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ